สวัสดีครับ วันนี้ชวนทุกคนมาฝึกฟังภาษาอังกฤษแบบที่เราจะได้คำศัพท์ติดตัวกลับไปนะครับ ผมจะเปิดคลิปเสียงให้ฟังนะครับ จากนั้นเราจะต้องเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ เพื่อเป็นการเช็คว่าเราฟังออกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ว่าเขาพูดคำว่าอะไรบ้างนะครับขำๆนะครับ ตอบถูกตอบผิดไม่เป็นไรนะครับ มาฝึกภาษาอังกฤษแบบไม่น่าเบื่อด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเลยครับ
If I'm not promoted within the next two years, I'm going to change jobs.
โอเค น่าจะไม่ยากใช่ไหมครับ แต่ละคำมีอะไรบ้างนะครับ ไปฟังอีกรอบนึงครับก่อนเฉลย
If I'm not promoted within the next two years, I'm going to change jobs.
โอเคนะครับ คำแรกคือคำว่าอะไรครับ If นั่นเองถูกต้องครับ If I'm not อ่า if I'm not อะไรครับ promoted อ่า แล้วก็คำว่า within the next อะไร years ครับ two years อ่า if I'm not promoted within the next two years อีกรอบนะครับ ไปฟัง
If I'm not promoted within the next two years, I'm going to change jobs.
อ่า อะไรต่อครับ I'm going to change jobs ถูกต้องครับ ไปฟังรอบสุดท้ายกันครับ
If I'm not promoted within the next two years, I'm going to change jobs.
โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ มาดูคำแปลกันครับ ถ้าฉันไม่ได้เลื่อนตำแหน่งภายใน สอง ปีข้างหน้านี้นะครับ ฉันก็จะเปลี่ยนงานแล้วนะครับ ฉันจะไม่ทนอีกแล้วนะครับ โอเค มาดูคำสำคัญกันครับ คำแรกคือคำว่า promoted เหมือนโม้นะครับ ขี้โม้นะครับ เน้นพยางค์ที่สองนะครับ promoted แปลว่าได้เลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะครับ ต่อมาคำว่า within within นะครับ within แปลว่าภายใน แล้วก็ตามด้วยระยะเวลานะครับ อันนี้คือภายใน the next two years ก็แปลว่าอีก สอง ปีข้างหน้านะครับ โอเค สุดท้ายคำว่า change change มีจุดนะครับ change change jobs แปลว่าเปลี่ยนงานนะครับ ถ้าไม่เลื่อนตำแหน่งใน สอง ปี ฉันก็จะเปลี่ยนงานจะไปหางานใหม่แล้วจะไม่ทนแล้วนั่นเองครับ เรื่องต่อมาครับ เรื่องนี้ยังคงเกี่ยวข้องกับการเลื่อนตำแหน่งนะครับ มาดูว่าเราจะสามารถตอบถูกได้กี่คำนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันครับ
Emily has just been promoted to senior sales rep. Who's going to take her place?
โอเค ฟังทันไหมครับ ทำไม่ทันไม่เป็นไรครับ ไปอีกหนึ่งรอบครับ ไปครับ
Emily has just been promoted to senior sales rep. Who's going to take her place?
โอเค มาค่อยๆเติมคำนะครับ คำแรกเป็นชื่อเขานะครับ คนคนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อว่า Emily อ่า เป็นคนที่ถูกพูดถึงนะครับ เป็นคนที่ถูกเมาส์นะ Emily ทำไมครับ Has just อะไรครับ been ตามด้วย promoted to senior ไม่ใช่ senior นะครับ senior senior อ่ะ ต่อครับอีกรอบหนึ่ง
Emily has just been promoted to senior sales rep. Who's going to take her place?
โอเค อ่ะ promoted to senior อะไรครับ sales rep อ่า เคยได้ยินไหมครับ sales rep ตามด้วยอะไรครับ ประโยคใหม่คือ who's หรือว่า who is นะครับ who's going to take her place ถูกต้องครับ ไปฟังรอบที่ สาม กันครับ
Emily has just been promoted to senior sales rep. Who's going to take her place?
โอเค มาดูคำแปลกันนะครับ เอมิลี่เนี่ยเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะครับ ให้เป็นตัวแทนฝ่ายขายอาวุโสเลย แล้วใครจะมาแทนที่เธอล่ะ อ่า แปลว่าคนที่พูดเนี่ยไม่ใช่เอมิลี่นะครับ พูดถึงเอมิลี่เป็นการเมาส์มอยถึงชีวิตของเอมิลี่นะครับ เรื่องชาวบ้านคืองานของเรานะครับ อ่า เป็นสมาคม เป็นเรื่องปกติของชาวออฟฟิศนะครับ เมาส์กันนะครับ โอเค มาดูคำสำคัญกันครับ คำแรกคือคำว่า has just been promoted เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะครับ อันนี้เป็น passive นะครับ been promoted ถูกเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะครับ just ก็เน้นว่าเพิ่งจะนะครับ โอเค ต่อมาคือคำว่า อ่า คำนี้นะครับ หลายคนชอบอ่านว่า senior นะครับ จริงๆแล้วอ่านว่า senior senior เน้นพยางค์หลังนะครับ senior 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 แปลว่าอาวุโสนั่นเองนะครับ ต่อมาคำว่า sales rep sales rep ตัวแทนฝ่ายขายนะครับ เป็นการเรียกแบบย่อๆนะครับ ไม่ต้องพูดยาวนะครับ sales rep ก็คือตัวแทนขายนั่นเองนะครับ หรือว่า salesman อะไรประมาณนี้เนาะคำจริงของคำว่า rep ย่อมาจากคำว่า representative representative แปลว่าตัวแทนนะครับ ตัวแทนฝ่ายขายก็ย่อว่า sales rep marketing rep อ่า ตัวแทนฝ่ายการตลาดอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อมาคำว่า take her place ก็คือ take one place ก็คือมาแทนที่ใครนะครับ อันนี้คือมาแทนที่เธอนะครับ ใครจะมาแทนที่เธอ who's going to take her place <laughs> ก็ไม่ใช่เรื่องของเราแต่ว่าก็อยากรู้นะครับ อ่าเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องนี้ใบ้ให้ว่าเกี่ยวข้องกับบริษัทโฆษณานะครับ มาฟังดูว่าเราจะจับได้กี่คำนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ
Advertising companies are always having to come up with new ways to promote products.
ว้าว ยิ่งกว่าเพลงแรปนะครับ ฟังทันไหมครับ อีกสักหนึ่งรอบนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ
Advertising companies are always having to come up with new ways to promote products.
โอเค อ่ะ คำแรกครับ คำแรกคำว่าอะไรครับ คำแรกคือคำว่า Advertising advertising อะไรครับ Companies อ่า advertising companies ไปฟังครับ
Advertising companies are always having to come up with new ways to promote products.
ว้าว อะไรครับ Advertising companies are always อะไรครับ having to to อะไรไปฟังครับ
Advertising companies are always having to come up with new ways to promote products.
อ่า always having to มีสามคำครับ to come up with อ่าเคยได้ยินไหมครับ come up with new ways อ่า to อะไรครับไปฟังครับ
Advertising companies are always having to come up with new ways to promote products.
To อะไรครับ to promote promote อะไรครับ promote product ถูกต้องนะครับ โอเค ไปฟังรอบสุดท้ายกันครับ
Advertising companies are always having to come up with new ways to promote products.
อือหือ เร็วมากๆนะครับ โอเค มาดูคำแปลกันนะครับ บริษัทโฆษณาเนี่ยมักต้องหาวิธีใหม่ๆ ในการส่งเสริมการขายสินค้าอยู่เสมอนั่นเองนะครับ โอเค มาดูคำสำคัญกันครับ คำแรกคำว่า advertising เน้นพยางค์แรกนะครับ advertising แปลว่าการโฆษณานะครับ คำต่อมาคือคำว่า company companies อันนี้ก็เติม s เป็นพหูพจน์นะครับ companies companies แปลว่าบริษัทนะครับ รวมกันเป็นบริษัทโฆษณานะครับ advertising companies บริษัทโฆษณา ต่อมาคือคำว่า having to having to แปลว่าจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็คำว่า come up with อันนี้เป็นกริยาวลีนะครับ แปลว่าคิดค้นนะครับ คิดออกมาหรือว่าคิดหาทางออกนะครับ come up with come up with แล้วก็คำว่า promote promote เน้นพยางค์หลังนะครับ promote แปลว่าโปรโมทนั่นเองนะครับ หรือว่าทำให้คนรู้จักสินค้าหรือบริการของเรานั่นเองครับ สุดท้ายคำว่า product product เน้นที่พยางค์แรกนะครับ ไม่ใช่ product นะครับ product product แปลว่าสินค้านั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคำที่ง่าย ๆนะครับ ถ้าเราฟังออกแปลว่ากู้เก่งมากๆนะครับ เราน่าจะค่อนข้างชินกับภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ถ้าฟังไม่ออกแล้วครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับ เราแค่ยังไม่ชิน อาจจะไม่คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษบางคำนะครับ ก็เลยฟังไม่ออก แนะนำนะครับกลับไปฟังใหม่นะครับ ลองฟังแล้วก็ทบทวนด้วยการที่พูดตามออกเสียงตามดูตามไปนะครับ เราจะคุ้นเคยมากขึ้นนะครับ เมื่อพูดออกมาเนี่ยยิ่งช่วยให้จำได้มากขึ้นด้วยนะครับ โอเค แบบฝึกหัดท้ายบทครับคำนี้ออกเสียงยังไงครับอ่าข้อ A ครับ changed Changed หรือว่าข้อ B ครับ changed changed เป็น หนึ่ง พยางค์หรือว่า สอง พยางค์ครับเติม ed แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดคิดว่าเป็น หนึ่ง พยางค์ changed ก็ตอบ A นะครับ ถ้าเป็น สอง พยางค์ changed ก็ตอบ B ในคอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องกลัวผิดนะครับ ให้เราฝึกพูดฝึกใช้กล้าตอบคำถามนะครับ แม้ว่ามันจะผิดก็ตามเนี่ย เราจะเก่งขึ้นนะครับ เราจะไม่กลัวการพูด ไม่อายการใช้ภาษาอังกฤษ แล้วเราจะเก่งขึ้นจริงๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ